ผิวสวยแถมสมองดีด้วย 4 อาหารนี้นะครับ หลายๆคนถามผมว่าถ้าจะเลือกอาหารที่ทานเป็นประจำที่บำรุงผิวด้วย แล้วก็บำรุงสมองด้วยทานอะไรดีนะครับ ผมแนะนำข้อที่ 1 ที่มีงานวิจัยพูดถึงเยอะมากคือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเนี่ยเขามีงานวิจัยว่าถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำเปล่า ชั่วโมงละ1แก้วตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึง6โมงเย็นนะวันหนึ่งเราก็จะได้ประมาณ2ลิตรกว่าๆนะครับ2ลิตรกว่าๆเนี่ยช่วยบำรุงผิวแล้ว แต่ถ้าอยากจะลดโอกาสการเกิดริ้วรอยขนาดเล็กๆ ใต้ตาหรือบนใบหน้าต่างๆเนี่ยให้ดื่มให้ครบวันละ 3 ลิตรนะครับที่ผมบอกว่าให้ดื่มจนแค่ถึง6โมงเย็นเพราะว่าหลัง6โมงเย็นเนี่ยถ้าเราดื่มน้ำเยอะกลางคืนเราจะตื่นมาปัสสาวะกลางดึกแล้วทำให้นอนไม่หลับก็ส่งผลต่อโกรทฮอร์โมนดังนั้นเลยให้ดื่มแค่เช้าถึง6โมงเย็นเป็นหลักนะครับ ข้อที่ 2 คือธัญพืช ธัญพืชเนี่ยมีส่วนประกอบของโปรตีน โปรตีนก็บำรุงทั้งผิวหนังบำรุงทั้งสมองอยู่แล้วนะครับแล้ววิตามินอ e ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่ผิวหนังและที่สมองไปพร้อมกันดังนั้นธัญพืชสามารถเลือกได้ ถ้าใครควบคุมน้ำหนักแนะนำให้เป็นธัญพืชแป้งต่ำเช่นแอลมอนด์วอลนัทฮาเซลนัทหรือว่าเมล็ดฟักทอง แต่ถ้าใครก็ตามไม่ได้ควบคุมน้ำหนักอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นคนอ้วนอะไรนะครับ ไม่ได้จำกัดเรื่องมีพุงนะครับ ไขมันส่วนเกินก็สามารถรับประทานถั่วหรือธัญพืชชนิดใดก็ได้ วันละประมาณ 50-100 กรัมโดยประมาณนะครับ เอามือไปอุ้มหยิบออกมานะครับ จากโถแล้วก็วางในจานก็จะประมาณ 30-50 กรัมโดยประมาณนะครับ ก็จะถือว่าวันหนึ่งวันละ1กำมือเนี่ยโอเค ข้อที่3นะครับคือปลา ปลาจริงๆเขาบอกว่าปลาทะเลจะมี EPA กับ DHA มากกว่าปลาน้ำจืด แต่สำหรับผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ใครติดทะเลแนะนำทานปลาทะเล ใครที่ติดแม่น้ำนะครับ ก็ทานปลาแม่น้ำก็ได้นะครับ ข้อที่ 4 คือไข่นะครับ ไข่นี่ผมกินทุกวันเนื่องจากผมอยู่จังหวัดที่ไม่ได้ติดทะเลนะครับ ดังนั้นปลาเนี่ยผมก็จะทานบ้างเป็นบางวันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะทานไข่ทุกวัน อย่างเช่นวันนี้ มาที่แคนาดานะครับ อยู่ 1 เดือนทุกวันก็จะทานไข่ตอนเช้า 3 ฟองอยู่แล้วนะครับ ในไข่จะได้โปรตีน โปรตีนบำรุงผิวหน้าบำรุงสมอง โคลีนนะครับบำรุงดวงตาแล้วก็บำรุงสมองนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ทานไข่เป็นประจำแล้วไม่ได้มีประวัติไขมันในเลือดสูง ก็สามารถทานไข่ขาวและไข่แดงได้เลย แต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับ กังวลเรื่องนี้ก็แนะนำทานไข่ขาวเพียงอย่างเดียว แล้วเราก็รับประทานปลาหรือธัญพืชเพิ่มเติมเพื่อให้ได้สารอาหารอื่นๆ ครบถ้วนนะครับ ส่วนใครก็ตามไม่สะดวกนะครับทานทั้งปลาและไข่นะครับ หรือธัญพืชนะครับ แต่อยากได้ EPA DHA แล้วก็โคลีนนะครับ คล้ายๆกันในปลาและในไข่เนี่ยสามารถทานเป็นนูวิทก็ได้นะครับสำหรับใครก็ตามอยากดูส่วนประกอบ สามารถพิมพ์คำว่านูวิทนะครับใต้คอมเมนต์นี้ได้ ถ้าภายใน 10 นาทีหลังจบคลิปนี้ แอดมินผมไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมใน inbox ของเพื่อนๆ สามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้สำหรับใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ